Make it right. Take it back, take it back, my friend. All the things that you said about the end. This is it, this is me telling you it ain't over till it's over.
ก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม SvelDoc Cast Gaming ครับ วันนี้เรามาอยู่กับอ่าโปรแกรมส่วนขยายที่มีชื่อว่า Adblock Plus นะครับผม ก็โปรแกรมนี้นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถโหลดได้ฟรีจากในอ่าอ่าแอป Chrome นะครับผม ซึ่งเจ้าโปรแกรมตัวนี้นะครับความสามารถของมันนั้นก็คืออ่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ มันสามารถที่จะบล็อกโฆษณาจากทางเว็บไซต์แล้วก็ทาง YouTube ได้นะครับผม ซึ่งอ่ามันเป็นโปรแกรมที่แบบว่าสมมติว่าคุณแบบชอบที่จะนั่งนอนฟังเพลงอะอยู่กับที่แล้วขี้เกียจมาปิดโฆษณาอ่าโปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่ตอบโจทย์คุณได้มากนะครับผม เพราะว่ามันจะทำการบล็อกโฆษณาทุกอย่างเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็มีอยู่แล้วครับตัวหนึ่งครับ Adblock Plus ก็อ่าคุณสมบัติของมันก็ราวๆนี่แหละก็คือการปิดโฆษณาครับผม ทีนี้อ่าถามว่า ถามว่ามันมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า มีแน่นอนครับ มีปัญหากับใคร มีปัญหากับอ่ายูทูบเบอร์นั่นแหละครับ นั่นก็เพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เขาจะหาเงินจากการทำโฆษณากันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าโฆษณาไม่เด้งคนที่เข้ามาดูคลิปก็จะกดโฆษณาไม่ได้ และเขาก็จะเสียเงินในส่วนนี้ไปครับ ซึ่งตอนนี้อ่าเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าโฆษณามันจะขึ้นหรือเปล่า งั้นผมเอาของใครดี เอาของพี่แป้งแล้วกัน โอเค ไม่รู้ว่าพี่ผม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Finger อีกเช่นเคยนะคะวันนี้เนี่ยเรา
คุณจะสังเกตว่ามีแท็บสีเหลืองจากตรงนี้ครับ
ใจว่าเหมือนครูเนี่ยคือฉลาดหรือ
เนี่ยครับ ตอนที่เรายังไม่ได้เปิดใช้แอปพลิเคชันอ่า Adblock นะครับผม มันจะยังมีแท็บโฆษณาจุดสีเหลืองๆมาให้เราได้เห็นกันบ้างครับ แต่เมื่อเราทำการเปิดมันนะฮะ เปิดการใช้งาน กดคลิกเข้าไป อ่า แล้วจากนั้นเราทำการ refresh หน้า YouTube หน้าโฆษณาจะหายไปครับ
สวัสดีค่ะยินดี
เห็นไหมครับ ตอนแรกจะมีจุดสีเหลืองอยู่สองจุด ซึ่งตอนนี้มันได้หายไปแล้วครับ ซึ่งโอ้คือตอนที่ผมใช้ตอนแรกอะ่ะ ผมก็รู้แล้วแหละว่ามันจะต้องไปทำให้ยูทูบเบอร์หลายแหล่มันไม่ได้เงินจากโฆษณาแน่นอน ผมวิธีแก้ง่ายๆครับ คือติ๊กถูกออกง่ายง่ายนิดเดียวครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าสำหรับหลายคนที่รำคาญเนี่ยบอกว่าชิบหาย กูอยากจะฟังเพลง แต่ถ้าเกิดว่ากูจะดูอ่ากูจะดูคลิปของคนที่กูชอบเนี่ย กูต้องมากดติ๊กเอ๊ะติ๊กถูกตรงนี้ออก กูต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆครับ ไม่ต้องติดตั้งก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าจะขี้เกียจสักขนาดนั้นนะครับ ก็มันไม่ได้หนักหัวอะไรใครหรอกใช่ไหมฮะ ก็แค่กดติ๊กถูกออกแค่เนี้ยมันมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากหรอกครับ ก็โอเคครับ ก็สำหรับโปรแกรมนี้ครับสามารถสามารถหาโหลดกันได้ที่ Chrome Web Store นะผม แต่มีเรื่องหนึ่งจะบอกครับสำหรับตอนนี้นั้น Google เอ้ยไม่ใช่ ไม่ Google ก็ YouTube เนี่ยแหละได้ออกมาประกาศแล้วว่าจะ อ่าทำให้โปรแกรม Adblock Plus ตัวเนี้ยใช้ไม่ได้ผลกับ YouTube ครับผมอ่า นั่นหมายถึงคุณก็ต้องยอมทนดูโฆษณาต่อไป ซึ่งเขาบอกว่าจะข้ามไม่ได้เออ no skip อ่ะเออ คือกด skip ข้ามไม่ได้ ก็โอเคครับ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาของทางเขานะครับ ก็สำหรับใครที่อ่าอยากลองโหลดแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงด้านล่าง description ไม่ก็เข้ามาหาโหลดเองก็ได้นะครับผม โหลดง่ายนิดเดียวครับ แค่พิมพ์ A A D แม่งก็ขึ้นมาแล้วฮะเนี่ยครับเนี่ย search กันเยอะมากครับ เยอะจริงๆครับดูดีครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เองครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ชอบจริงอย่าลืมกดไลค์และถ้าอยากให้เพื่อนดูด้วยก็อย่าลืมกดแชร์ สวัสดีผม SvelDoc บ๊ายบายครับ